เอาละครับ ก็สวัสดีคนที่กำลังรับชมคลิปนี้ทุกคนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป อ่า รีวิวเนาะ รีวิวเกมมาใหม่นะครับ แกะกล่องเลยนะ กับเกมที่มีชื่อว่า Arena Champion นะครับ เป็น เกม อ่า แนวแบบสู้ตั้งทีมยึดฐานนะครับ เกมมาใหม่เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพาไปชม gameplay กันก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะครับ เกมก็จะประมาณนี้นะฮะ gameplay เนาะ โอเค สวยงามครับ ก็จะเป็นยึดจุด แบบนี้นะฮะ มี skill ให้ใช้ด้วยนะครับ
A few moments later.
เฮ้ย ชนะแล้ว เอาอ่ะ สองคน เมื่อกี้ก็จะเป็น gameplay คร่าวๆนะครับ มาดูในส่วนของระบบกันบ้างเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น leaderboard นะฮะ ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้เกมเพิ่งเปิดนะครับ ก็มีโค้ดให้ใส่ด้วยนะครับ แล้วก็อาชีพของเกมนี้นะฮะ อาจจะมีจะมีมีอาชีพด้วยเนาะที่เรียกว่าแชมเปี้ยนนะครับ จริงๆ ตอนนี้มีเท่าไหร่วะ อ่า อ่ามีประมาณนี้ครับ จะมีห้าเนาะ แล้วก็รวมกับแชมเปี้ยน พื้นฐานอีกสามก็จะเป็นแปดนะครับ จะมี Paladin มี Warlock มี Poison Master นะ Berserker Assassin อ่า info กด กด กดดู skill ได้นะครับ Poison Master แล้วก็มีในเรื่องของ skin ด้วยนะฮะ ของแต่ละตัวแชมเปี้ยน ไม่รู้ว่ามีเกมแนวนี้ เคยมีเกมแนวนี้หรือเปล่า แต่ว่าแปลกใหม่ดีนะฮะ ฟีเจอร์ก็จะมีเป็น หน้าต่างที่จะบอกว่า new skin แล้วก็มี sell skin แบบกินลดราคานะครับ ก็มี boost นะ เอ็กซ์ พี boost นะครับ อืม ก็ต้องใช้ gem นะฮะ gem ก็ซื้อได้นะครับ game pass มี game pass ด้วย อ่า อย่างนี้ตรงนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์นะครับ ก็จะมีบอกว่าเราเล่นแชมเปี้ยนตัวอะไรไปบ้าง เวลเท่าไหร่แล้ว ชนะ แพ้ kill death assist อะไรเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีบอกหมดนะ อ่า ก็จะตรงนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็คลิปแนวๆนี้ก็จะ เริ่มทำบ่อยๆนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีคอนเทนต์ที่จะทำคลิป ไกด์เลยนะครับ เพราะว่า Critical Legend ก็ ห่างหายไปนานมากไม่ค่อยมีอะไรละ ก็แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าครับ